สวัสดีครับ นี่เรามาเทรนด์ทวิตเตอร์เลยนะฮะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปของ oatonline นะครับ ที่เราบอกคุณว่าถ้าอยากให้คลิปของเราเนี่ยติดเทรนด์นะครับ มันก็จะมีเครื่องมือที่วิเคราะห์อย่างเงี้ยอย่างวันนี้ผมทำคลิป QT Oppa ใช่ไหมครับ ผมก็ search เลยในเครื่องมือ QT Oppa นี่มาเลยครับ QT Oppa ทีมงานนี่เป็นคำที่คน search เยอะมากในโลกYouTube นะครับ แต่จริงๆเนี่ย Google ก็มีนะQT Oppa ตากล้อง QT Oppa โอ๊ตนี่คือเป็นสิ่งที่คนพิมพ์ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย พิมพ์นี่ไม่ใช่เทรนด์เท่าไหร่ผมไม่เอานะครับพิมพ์เลิกกันกล่องสุ่มเลิกกับแฟนซื้อรถครอบครัวพอละอ่ะไปดู YouTube หน่อยครับ อายุไม่เอาสูงไม่เอาประวัติเอา พิมพ์แฟน ASMR ร้องเพลงพี่เป็ด แฟนพิมพ์พันทิปเอา video topic นะครับ QT Oppa เอาCommon Tag มีไหม QT Oppa QT นะครับ QT เกาหลีบ้า QT Oppa นี่เห็นไหมเราสามารถที่จะทำ keyword นะครับ ได้หมดเลยนะฮะกล่องสุ่มไม่เอา QT Oppa กล่องสุ่มไม่เอา นี่ก็คือเราทำเกี่ยวกับดราม่าตอนนี้นะครับ ก็คือทีมงาน QT Oppa ถูกไหมครับข่าว QT Oppa แจ้งความจับเห็นไหมอัปเดตมากเลยนะฮะในเครื่องมือที่เราสามารถหา keyword ของ YouTube ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะโปรโมทธุรกิจของคุณ การงานของคุณเพื่อเปิดคอร์สสอนหรือขายของสามารถทำได้เลยนะครับเนี่ยนี้จะเป็นคำที่คน search เนี่ย QT Oppa แจ้งความลอง search บน YouTube นะครับ QT Oppa แจ้งความเห็นไหมมีคน search เห็นไหมครับ มีคน search ว่าแจ้งความตากล้องด้วยดูด้วยว่าเครื่องมือของเรามีไหมนะครับ นี่คือแปลว่าตากล้องเห็นไหมแจ้งจับทีมงาน QT Oppa นะครับ มีหมดเลยนะครับ QT Oppa ทีมงาน QT Oppa ดราม่านะครับ QT Oppa ทีมงาน พอเราทำอย่างนี้ไปแล้วอะครับ โชคดีฟลุกๆในบางคลิปของเราอะครับ จะติด YouTube แล้วคุณก็คือเอาง่ายๆ YouTube เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดคุณอยากได้ไปด้วยความรวดเร็วอะครับ มันก็ต้องมี keyword ด้วยครับ นี่คือ keyword ที่เราไม่ต้องเก่งเองคิดเองครับ คิดมาได้เลย แล้วก็สามารถที่จะ Copy นะครับแล้วก็ไปวางนะฮะในช่อง tag ครับนี่ tag ก็คือ tag จะมีประโยชน์ในกรณีที่เนื้อหาในเรื่องของคุณมีการสะกดคำผิดบ่อยครั้งก็มีเหมือนกันหากไม่เป็นเช่นนั้น tag จะมีบทบาทน้อยมากในการช่วยให้ค้นพบวิดีโอของคุณนะฮะอ๋อมีการอ๋อใส่ผิดก็ได้ไม่มีปัญหา ผมไม่ค่อยอ่านตรงนี้ฮะอันนี้ก็ใส่ไปละ QT Oppa เนี่ยผมก็คือทำ keyword ไว้เผื่อไม่แน่คลิปของผมที่ผมพูดถึง QT Oppa เนี่ยจะมีคนดูเยอะเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นนะครับจะทำ YouTube ถ้าคุณมีเครื่องมือที่ดีช่องของคุณจะไปเร็ว ของเราไม่ต้องคนดูเป็นแสนเป็นล้านเหมือนในนั้น เพราะว่าในช่อง YouTube ของเราเนี่ยนะครับ ในหลักสูตรของผมเนี่ย เรามาขายของเราได้เงินทันทีเลย ไม่ต้องให้รอคนดูเป็นแสนหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่จำเป็น ช่องผมนี่มีคนติดตามแค่หมื่นกว่าคนเองผมทำมา10กว่าปี แต่ผมได้รายได้จากคนเรียน หลายแสนหรือเป็นล้านแล้วครับ เพราะฉะนั้นทำอะไรครับในโลกอินเทอร์เน็ตคุณต้องมีเครื่องมือ keyword ดีๆครับ นี่ก็คือเทคนิคของผม ใครจะดูเอาไปใช้งานฟรีก็ได้นะ แต่ใครอยากเรียนนะครับ บอกเลยว่าคุณสามารถสร้างความมีตัวตนของคุณบนโลกอินเทอร์เน็ต เมื่อไหร่คุณมีความตัวตนแล้วคุณโชว์สิ่งที่คุณมีประสิทธิภาพ สามารถสอนได้ทำเงินได้ อาจจะเก็บไม่แพงมากพันกว่าบาท 2,000 บาท คุณสามารถสร้างรายได้นะครับ มีคนมาเรียนถึงคุณ หรือจะสอนเป็นแบบออนไลน์ก็ได้ เดือนหนึ่งหลายหมื่น หรือเป็นแสนบาท นี่คือคอร์สนะฮะ สร้างตัวตนและทำให้คุณมีรายได้โดยการเปิดสอนอะไรก็ได้ที่คุณมีความรู้สนใจก็ติดต่อได้ อันนี้ผมขอบันทึกนะครับ คลิปคิวเทียวป้าผมทำวันที่ 15 มีนาคม ไม่ต้องคนดูเยอะก็ได้ครับ จริงๆ แค่หลักร้อยหลักพันนิดๆ ถ้าเกิดสมมติเป็นคลิปที่มันมีความรู้อะไรพวกนี้ครับ มันก็ทำให้คุณมีรายได้แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สสอนหรือขายสินค้าครับ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ใครสนใจติดต่อได้นะครับ ก็oatonline นะครับ เบอร์ติดต่อ 0661599399 นะครับ ไลน์แอดนะครับ กดเพิ่มเพื่อนที่หน้าเว็บก็ได้ หรือนี่ฮะไลน์แอดมุมขวาบนนะฮะ มุมขวาล่างพูดผิดนะฮะ @oatonline สนใจนะครับ อยากหารายได้ผ่านทาง YouTube เปิดคอร์สสอน ขายของผ่าน YouTube ติดต่อได้ที่oatonline ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ